กับเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผูาะะ้แทนรัศดรกรุงเทพมหาคนครเขตคลองสามวาในฐานะฝ่ายคา้านได้ติดตามการทํางานของรัฐบาลมาทั้งหมดปีนี้เข้าปีที่7ลุงตู่จะครบ8ปีปีหน้าเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ามาก็ได้รับรายงานผลการดําเนินงานของรัฐบาลผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปีที่หยังไม่ได้อ่านประธานครับ แต่ที่ผมอยากจะอภิปรายในพระาราชกําหนดฉบับนี้เนี่ยซึ่งฟังมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เช้าพักรัฐบาลหลายท่านก็ตําหนิติเตียนปานประหนึ่งว่ารัฐบาลนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีข้อเสนอแนะมากมายหลากหลายซึ่งจริงๆแล้วผมก็แปลกใจนะท่านประธานครับน่าจะเป็นคําตําหนิจากฝ่ายค้านแต่ไม่เป็นไรครับช่วยกันครับเพื่อเราจะได้นำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันได้ สัมประธานที่เคารพครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลงข่าวเมื่อ15กุมภาพันธ์ก่อนจะมีละลอก3นี้เนี่ยนะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีที่แล้ว63เนี่ยที่ท่านมีการออกพระราชกำหนดทั้งกู้เงิน1ล้านล้านบาทให้ธนาคารแบงค์ชาติต่างๆอีก9 0 0 0แสนรวมสิรลแล้ว1.9ล้านล้านบาทเนี่ยพรากฏว่าปี63เศรษฐกิจไทยลดลงเติบโตลดลงนฮะ 6.1ติดลบแหละ6.1%หอร์ซหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าสิ่งที่ท่านเข้ามาในรัฐสภา,าและท่านมาบอกว่าเนี่ยพรกฉบับนี้จะเป็นยาวิเศษจะแก้ไขปัญหากับ SME แปลเป็นไทยก็คือเล็กกลางใหญ่ก็คือธุรกิจคนตัวเล็กนี่แหละว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยและแก้ไขปัญหาได้ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ผมไม่เชื่อหรอกท่านประธานครับเพราะมันไม่ใช่พรกฉบับแรกชื่อเดชท่านประธานครับ เลี่ยนจาก2,564ต้นกับ2,563เป็น2,564เท่านั้นเองมันก็เหมือนกับปีที่แล้วที่เข้ามาสภาแบบนี้แหละแล้วมันก็เขียนรายละเอียดเยอะกู้เงินเท่านั้นจะทำนั่นจะทำนี่เดชบุรรัมตรีที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่คนเดิมนะปีที่แล้วคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขอไปที่เอ่ยนามท่านก็ไปแล้วรัมตรีคนใหม่มาผมก็นึกว่า ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นใช่ไม่ได้ท่านประธานครับเข้ามาในสภาสุดท้ายประชาชนเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับรัฐบาลครับนอกจากเอาตัวรอดกันเองไม่รู้ว่ายาจะมาวันไหนวัคซีนจะเกิดเมื่อไรฉีดที่ห่อน,นั้นจะเป็นไหนยังไงไหมใครจะมีกําลังใจใครจะมีอารมณ์ไปจะมาหากินท่านประธานครับวันนี้แค่รักษาชีวิตให้รอดเนี่ยก็ลำบากแล้วท่านประธานทีดก่อนครับ ผมในฐานะฝ่ายค้าต้องทักทวงและทักจริงแบบแรงๆไว้นะครับท่านรัฐมนตรีครับแต่รองนายกครับผมบอกว่าพรากฉบับนี้เนี่ยคือพอรกรที่เรียกว่าความฝันไร้น้ำยาฟังให้ดีนะพรกรนี้คือความฝันไร้น้ำยาเป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชนคือพยายามจะบอกว่านี่คือยาพิเศษ ยิ่งกว่ายาหม้อดนินอีกต้มแล้วกินขมหน่อยชงขมหน่อยแต่เดี๋ยวรอดผมจึงย้าครับว่าพรกรนี่คือความฝันไร้น้ํายาเป็นการสร้างความฝันหรือเป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชนและเป็นฝันที่ไม่มีวันจะเป็นจริงครับเพราะดังต่อไปนี้ครับที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับเราไม่ใช่ว่าไม่เคยมีกรณีเช่นนี้ปีที่แล้วท่านกู้หนึ่งล้านล้านท่านใช้วิธีการเช่นเดียวกันที่ห้าแสนบวกสี่ ้าแสนบวกสี่แสนแล้วอะไรเกิดขึ้นครับแล้วที่ท่านบอกว่าห้าแสนล้านที่ออกพรกรก,รกู้เงินไปแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับพรกฉบับนี้ที่มันสอดรับกันเนี่ยแล้วจะให้พี่น้องประชาชนก็ทําธุรกิจคาดหวังอะไรได้เพื่อนสมาชิกอภิปรายเยอะครับท่านทําอะไรบ้างครับที่ผ่านมาแจากเงินให้คนกินคนเที่ยวออกพรก จะให้คนทําธุรกิจวันนี้คนกลัวตายจะแย่อยู่แล้วท่านประธานครับผมรับไลน์ SMS messenger ผ่าน Facebook ท่านสสมีโควต้าพิเศษไหมรู้จักคนไหนบ้างรู้จักที่ใดบ้างไม่มีใครคิดทำบาหาก,กินเลยท่านประธานครับช่วงนี้คิดแต่ว่าออกไปข้างนอกจะติดไหมผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่าการออกพอรกรเนี่ยจะให้คนทําธุรกิจแต่วันนี้คนกลัวตาย และมันไม่ใช่เพิ่งเข้ามาในสภาครับเขาไม่เชื่อน้ายารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาแล้วเปลี่ยนรัฐมนตรีครั้งเมื่อกี่คนก็คิดแบบเดิมเดมผมนึกว่าจะเจ๋งมาใหม่นั่งอยู่บนบันลังเนี่ยผมนึกว่าจะมีทีเด็ดแจกแจกเราเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวเราเที่ยวด้วยกันเสร็จเราแจกเรากินกันคนละครึ่งร้านนั่งร้อยคนให้นั่งยี่สิบห้าคนท่านประธานไปดูเลยฮะร้านหมูกระทะหมูปิ้งตัวนี้ลุมสี่โต๊ะหนึ่งขายหมูกระทะให้นั่งแยกหมูกระทะ เนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่ารัฐบาลนี้คิดอะไรและสภาพความเป็นจริงทําได้หรือไม่ค่านานที่เคารพครับท่านปล่อยเงินกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์เพื่อนสมาชิกอภิปรายไปเยอะแลยครับแล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์มันก็ชื่ออยู่แล้วว่าธนาคารพาณิชย์มันคือหากําไรท่านปล่อยไปศูนย์จุดหนึ่งไปให้เขาคิดดอกเบี้ย2%เซเงื่อนไขาบานเปิดท่านประธานครับ ปรากฏว่าที่ผ่านมาเพื่อนผมค้าขายครับอยู่ในเอ็มก็คือขนาดกลางบอกว่าไงรู้ไหมท่านประธานครับพอไปขอกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์ไอ้ซอฟโลนาภาษาอังกฤษเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นไอ้เจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาว่างไงรู้ไหมครับทานรัมตรีครับช่วยทําประกันชีวิตด้วยนะคะช่วยทําประกันโน่นนี่ด้วยนะคะจะกินจะแย่อยู่แล้วเงินจะทําธุรกิจจะตายอยู่แล้วยังให้มาทําประกันอีกว่าจะพะคุณเอ๋ยท่านรัมตรีรู้ไหมฮะ ท่านลงไปเช็คเลยนะครับธนาคารพาณิชย์มีกี่ธนาคารที่ทําลักษณะเช่นนี้ผมบอกเลยเยอะแยะมากมายเขาทําธุรกิจว่าเขาไม่ได้หรอกกู้เงินปุ๊บมีประกันยังคะถ้าไม่มีทําหน่อยนะคะเนี่ยนะรรท่านประธานครับผมจึงถามว่าไอ้ห้อยไอ้โหนของรัฐบาลเดินข้างนายกหลายคนครับพอฝ่ายค้านบอกว่าเนี่ยกู้เงิน1.9ล้านล้านเฮ้ยไม่ใช่ อย่ามามั่วนะฝ่ายค้านเขากู้แค่หนึ่งล้านอีกเก้าแสนให้แบงค์ชาติผมถามจริงท่านรัมตีครับเวลามีปัญหาเ,เงินกู้ซอฟ์โลนเนี่ยเก้าแสนที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยท่านไม่ได้ใช้เงินของภาษีประชาชนไปแก้ไขเหรอครับแล้วเวลาเงินที่กระทรวงการคลังต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเวลาเขาเบี้ยวอะ NPL เนี่ยผมถามหน่อยแตครับว่ากระทรวงการคลังต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินนะเ,เดี๋ยวท่าตอบตอนท้ายนะ ไอ้หอยไอ้ไอหนออกมาว่าไม่เกี่ยวไม่ได้กู้ไม่โอ้โหมันซ่อนอยู่ในพรบงบประมาณประจําปีผมฝากท่านประธานนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังจีรอายุห่วงทรัพย์และท่านตั้งสติให้ดีวันนี้หลายท่านบอกว่าไม่อยากจะค้าขายอะไรแล้วล่ะอยากจะให้ไอ้ห้างร้านต่างๆเก็บภาษีเก็บค่าเช่าให้ถูกลงหน่อยรัฐเก็บภาษีเงินขายให้น้อยลงหน่อยท่านประธานครับโครงการคนละครึ่งช็อปดีมีคืน ตรงเป้าหมายหม่ะของบางอย่างก,ก็นําเข้าจากประเทศเลยเพื่อนบ้านไปอีกหน่อยข้างเหนือบางอย่างก,ก็นําเข้าทางขวาทางซ้ายทางใต้และท่านประธานที่เคารพครับมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไอ้ที่ออกมาวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยหกสี่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วไงฮะเพราะธนาคารภาคเอกชนท่านไปดูรายงานประจําปีเลยท่านประธานครับปีที่แล้วธนาคารไหนขาดทุนบ้างครับ ธนาคารพาณิชย์ธนาคารไหนไม่ได้รับโบนัสบ้างครับช่วยตอบเลยเถอะผมจึงบอกนะครับว่าฝ่ายค้านเวลาทักท้วงรัฐบาลดังๆนี่โปรดฟังด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านประธานที่กรบครับหนักไปกว่านั้นอีกมาตรการชะลอการชำระนี่พักเงินต้นท่านบอกให้เข้ากี่เดือนนะสามเดือนโอ้โหสามเดือนนี่ท่านประธานครับตั้งแต่มีนาคมเมาษ,ษาพฤษภาฯนี่มิถุนาจะไม่กี่วันนี้ล่ละ ที่สามเดือนเราี่เราอยู่บ้านกันตัวขาวเลยนะรู้จักหน้าไอคนส่งแกลบส่งไลแมนกันจนจะเป็นเพื่อนกันมนแล้วนะผมถามเลยนะะครับใครจะมีปัญญาไปทําธุรกิจอะไรและใครจะทํามาหาก,กินไปชําระหนี้ได้สามเดือนปีที่แล้วท่านบอกอย่างนี้ไหมฮะนอกจากนั้นครับพอครบสามเดือนธนาคารพาณิชย์ทำไงครับยื่นโนติสภาษาปากติก็คือเตือนไม่จ่ายพ่อจะยึดโอ้โหท่านประธานครับผมเนี่ยใช้บัตรเครดิต ลืมไปจ่ายวันเดียววันลูกขึ้นมาโทรศัพท์เลยแล้วมันบังคับที่จะจ่ายเมื่อ,อไหรค่ค็ใจยังไงก็อะไรกันผมถามว่านี่คือนิสัยของธนาคารพาณิชย์เขาผิดไหมครับไม่ผิดหรอกครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเวลาไปกู้เนี่ยทุกคนมันมีแบ็กคลิสเพราะภาวะประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะปกติท่านประธานครับพอไม่อยู่ในภาวะปกติกู้ได้ไหมละครับไม่ได้ติดแบ็กคลิสบางคนก็ไปกู้นี่ยืมสินก็ติดแบ็กคลิสหรือว่า ประวัติไม่ดีอ่ะท่านประธานครับพรบกฉบับนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะแล้วผมก็เชื่อว่าจะเกิดธุรกิจการช้อนซื้อ SME ของไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจากเงินทุนระดับชาติและเงินทุนจากต่างประเทศท่านประธานครับเดี๋ยวจะหาว่าฝ่ายค้านพักเพื่อไทยแหมไม่มีคำแนะนำเลยหรือกไกรมีจะบอกอย่างนี้ครับว่า ธนคาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยมันต่างอะไรกับธนคาคารของรัฐอย่างกรุงไทยออมสินธนคาคารอิสลามธนาคารบาบาบาเยอะทา,าบๆบๆะทไมท่านไม่ให้ธนคาคารของรัฐทานะครับภาวะบ้านเมืองมันวิตกฤตและท่านก็ให้ธนคาคารต่างๆเจ้าสัวร่ารวยมหาศาลธนคาคารหลายยี่ห้อเนี่ยมาร่วมกันโดยมีหลักเซ็นเตอร์ก็คือธนคาคารของรัฐ วันนี้มันต้องคิดเยอะไม่ได้แล้วท่านประธานครับมันต้องค่อยๆแล้วก็เร่งดําเนินการปล่อยๆลยที่ท่านแจกอย่างอื่นท่านยังแจกได้เลยแจก SME ที่ท่านหวังว่าเขาจะไม่เลิกจ้างพนักงานไม่านคิดเยอะนะเวลาแจกกระจายเนี่ยทาได้เร็วท่านประธานครับผมไปอิงตัวเลขจากสมาคมหลากหลายผมเชื่อวัลนตรีที่เกี่ยวข้องกับการคลังรู้ที่ผ่านมาปล่อยซอฟโลนไปอยู่ประมาณห 5้0แสนล้านล้านบาทประมาณนี้นะปีที่แล้วจนถึงรอบบัญชีถามจริงๆเลยครับว่าจากวงเงิน5้าแสนล้านบาทปีที่แล้วเนี่ยมันเข้าถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเชื่อว่าไม่ถึงครึ่งหรอกเพราะว่าดูตัวเลขที่เขาทำกันมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ7จ็ดแปดหมื่นลายไอ้นั่นคือพวกมีเครดิตไอ้นั่นพวกเปิดธนาคารเพราะท่านไม่ได้แยก S ME เล็กกลางใหญ่ท่านพูดรวมเลย SME ธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อมต้องเป็นแบบนี้และเงื่อนไขต้องอย่างนี้เฮ้ยท่านไม่ได้แยกคนตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่อ่ะแล้วยังไงล่ะครับเอ็มกับ E ก็สบายเงี้ยเก็ตายกันตัวนวลไปท่านประธานที่เคารพครับและนอกจากนี้ครับ S หรือว่าสมอลตัวเล็กเนี่ยทำไงครับก็ไปกู้เงินนอกระบบไงท่านประธานครับร้อยละสิร้อยละยีหักต้นหักดอกก่อน สภาพความเป็นจริงหอคอยงาช้างรู้เปล่าท่านประธานที่เคารพครับนอกจากที่ผมบอกว่ามีการบังคับให้ทำประกันแล้วเนี่ยยังมีการเก็บค่าธรรมเนียมมากมายยาก,กยากแก่การตรวจสอบแบงค์ชาติมีบุคลากรพอเลยครับในภาวะวิกฤตเช่นนี้ที่จะตรวจสอบให้ได้ภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนกับคนที่มาขอกู้ อันนี้คือเรื่องที่น่าตกใจนะครับท่านประธานครับด้วจากนั้นครับรัฐบาลเคยรู้ไหมครับว่าผู้ที่ได้รับเงินจากการกู้ใน SME นี้เนี่ยเขาเอาไปปล่อยต่อไหมคุณท่านประธานครับถ้าผมกู้เงินขอโทษนะครับถ้าผมคิดชั่วคิดเลวนะครับผมกู้เงินไปร้อยละสองต่อปีนะฮะผมไปปล่อยกู้ร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะ ไม่คว้าว่าผมมีส่วนต่าง10%บเนนะท่านประธานครับที่รวยลืมบ้านเล็กที่เลยนะนกระทรวงการคลังรู้ไหมครับเขาทากันขนาดนี้แล้วสุดท้ายยังไงครับคนที่มีอํานาจวาสนาไปกู้เงินในโครงการนี้ได้คือคนที่มีเครดิตมีรายละเอียดกู้เงินมีบัตรเครดิตมีเครดิตบูโรทุกคนที่ทําบัตรเครดิตถึง6เดือนมันส่งมาให้แล้วขอส่งข้อมูลที่คุณไปรูดไปเที่ยวนู่นนี่นั่นให้กับเครดิตบูโรนะผมถามถึงครับว่าแก้ตรงจุดไหม และประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านแก้อะไรไปบ้างเดี๋ยวท่านต้องตอบรนะัฐสภาเลยครับท่านประธานที่เคารพครับไม่ใช่แต่จีรายุคนเดียวหรอกที่พูดเช่นนี้หลากหลายเขาก็พูดกันครับว่ารัฐบาลชุดนี้ลองผิดลองถูกแล้วลองถูกเสร็จก็มาลองผิดต่อสุดท้ายคนรับกรรมก็คือใครครับประชาชนสองวันก่อนอ่านข่าวจะกู้เจ็ดแสนล้าน เมื่อคืนนี่นอนหลับฝันดีตั้งใจจะฝันดีิดโถไปถังกละมังรั่วกลับมากู้ห้าแสนสังคมก็ถามอุ้ยรัฐบาลพิกตู่ใจดีอไม่กู้เจ็ดแสนล้านทาไมมากู้ห้าแสนเออโถผมบอกอย่าไปฝันเลยว่าเขาใจใจดีถ้ากู้ได้เขากู้เต็มเหนียวไปแล้วที่กู้ไม่ได้เพราะนี่เพดานของประเทศมันถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือยังนั่นต้องตอบความจริงนะเพราะเวลาท่านหลุดจากตําแหน่งรัฐมนตรีไปเนี่ย พน้องประชาชนทุกคนก็เป็นคนจ่ายภาษีนะต้องไปชดเชยหนี้ที่ตั้งตั้งงบประมาณทุกปีนะท่านประธานครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยจิงจกเข้าฝันมาทับจรีรยุอีกครั้งเนี่ยเขาพูดคุยกันแล้วว่าจะขอขยายเพดานกู้เงินพอผมพูดท่านั้นแหละครับไอ,ไ,อไอ้ห้อยไอ้หนในรัฐบาลเนี่ยได้ไจรีรยุอย่ามามั่วอย,อย่างนี้ไม่ไงล้วครท่านประธานครับ ไม่หาซื้อหวยไปถูกแล้วหวยเดี๋ยวนี้ก็แพงร้อยยยีิบาใบร้อยร้อยยี่สิบท่านประธานที่เคารพครับที่ผมพูดเช่นนี้เพื่อเตือนสติรัฐบาลและบอกพี่น้องประชาชนครับว่าการที่รัฐบาลพยายามเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับแต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องคิดนะเราโตขึ้นมาเราจะได้ยินว่าเฮ้ยเราจ้างคนโง่กับคนขยันเนี่ยเราจ้างคนไหนดีวะจ้างคนโง่กับคนขยันเราควรจ้างคนไหนดีวะ ท่านประธานที่เคารพครับก็ไม่กล้าที่จะไปพูดแรงขนาดนั้นนะครับแต่เป็นข้อคิดครับว่าบางเรื่องรัฐบาลควรจะตะหนักครับผมยกตัวอย่างเช่นคุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์เมื่อปีที่แล้วท่านรัฐมนตรีครับตอนรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั่งเป็นรัฐมนตรีครังรองนายกประชาชนโวยมาครับบอกว่าเงื่อนไขในการไปขอไอ้ซอฟโลนหรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยต้องอยังไงบ้างครับหนึ่งไม่เป็น NPL NPL ภาษาอังกฤษก็คือหนี้สงสัยจะศูนย์เนี่ยแหละก็คือติดหนี้เขาแล้วไม่ผ 5, 6, ่อนห้เดือนเขาจะยึดรถยึดบ้านเนี่ยแหละก็เรียก NPL ต้องไม่เป็นหนี้ NPL ณนะวันที่3าม็ดธันวาหกสองอันนั้นคือระลอกหนึ่งนะตอนนั้นพุยง่ายคือถ้าคุณกู้ปีที่แล้วถ้าคุณเคยชักดาบเขามาเนี่ยฝันไปเถอะ โอ้โหภาวะเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ค้าขายก็ไม่ได้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวมันล็อกดาวน์เดี๋ยวจังหวัดนั้นมันล็อกเดี๋ยวจังหวัดนี้มันไม่ล็อกไอจังหวัดนั้นมันกินได้ไจังหวัดนี้มันกินไม่ได้คนข้ามเขตก็กระโดดข้ามคลองไปกิน <c oughs> แผลกไน้ปตัวตานครับเนี่ยเงื่อนไขแบบเนี้ยรัฐบาลทําได้ไงมีระดับจังหวัดมีระดับอําเภอประเทศมีระดับภาคแต่เป็นตำรวจก็ผักหนึ่งผักสองักสามักสี่ักห้าปักหกักเก้า เราได้วิเคราะห์ลงไปไหม่ะครับว่าแต่ละอําเภอแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าคนที่เขาซวยมาก่อนหน้านี้แต่เขาตั้งใจทำมาหากินก็ต้องติดเงื่อนไข NPL ท่านประธานครับอะไรอีกฮะผู้ที่ไปขอต้องมีวงเงินโอ OD มีวงเงินสินเชื่อเพื่อธุรกิจภาษาพวกคนทำธุรกิจรู้อยากเปิด OD อ่ะเข้าใจเนี yeah. รวมทั้งกลุ่มธุรกิจที่เคยทำธุรกิจกับสถาบันการเงินบาๆบาๆโอ้โถเอสเอฟแอลมันจะไปทำอะไรกับสถาบันการเงินลงทุนแค่หนึ่งแสนบาทก็เรียก SME แล้วถ้าลงทุนร้อยล้านเนี่ยเขาไม่เรียกแล้วท่านประธานครับเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมระดับกลางนู่นแล้วอะไรอีกแลวไหมครับท่านประธานครับ สินเชื่อซอฟโลนในวงเงินไม่เกิน20%ของยอดสินเชื่อค้างณวันที่31ธันวาคม6-2พูดง่ายๆก็คือว่าเงื่อนไขนี้จำกัดจำนวนผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์ท่านสร้างเงื่อนไขในการเดินเข้าไปสู่ภาวะหายใจออกของพี่น้องประชาชนที่ทำธุรกิจยากขึ้นทุกสเต็ปเอาละจิรยุปล่อยกู้มั่วเดี๋ยวก็หาว่าไม่มีขั้นตอน เดี๋ยวมันก็ตรวจสอบอยากเดี๋ยวจะเป็น NPL ชักหน้าไม่ถึงหลังเดี๋ยวก็ต้องไปขอกู้อีกเงินครั้งก่อใหม่มีเอาไทยอย่างนั้นก็ให้พรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลดีครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทํำยังไงแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ทั่วโลกเขาก็ทํากันท่านประธานครับวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือว่ารัฐบาลต้องไปเกิดใหม่ครับคือต้องรีบไปไวๆอ่ะรีบลาออกได้ก็รีบลาออกยุบสภาได้ก็รีบเลย ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหานอกจากนั้นครับการแก้ไขสถานการณ์วันนี้ผมฟังข่าวโทรทัศน์ทุกวันเดี๋ยวรัฐมนตรีสาธารณาสุขพูดอีกอย่างหนึ่งวันรุ่งขึ้นนายกพูดอีกอย่างหนึ่งรัฐมนตรีช่วยพูดอีกอย่างหนึ่งรัฐมนตรีอีกกระทรวงหนึ่งของพรรคหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วมันจะไปยังไงกันครับประเทศไทย ทุกวันนี้ประชาชนก่อนผมเดินเข้ามาในสภาบอกฝากถามท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยเถอะว่าวัคซีนเนี่ยมันจะมาครบเมื่อ,อไหรแบบไหนอย่างไรจะยี่ห้อไหนก็นแล้วแต่ย่อยจุกยี่อยแกไอปีไอก็ขอห้ฉีดแล้วมันอยู่ได้อยู่รอดปลอดภยัยมันจะได้ทํามาหากินทําธุรกิจได้ไออย่างเงี้ยไม่ต้องไปออกพอรกอ,อะไรเลยท่านประธานครับแค่สร้างความมั่นใจว่านับจากนี้เนี่ย หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงสัปดาห์หน้าไปจนถึง31มกราคมนี้เนี่ยประเทศเราจะฟื้นด้วยวิธีการ1 2 3 4 5สาี่ห้าผมจะได้ลงทุนขายกะปิน้ำปาาลาตาจีระยุห่วงซับบ้างแต่วันนี้ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวตายเก็บเงินไว้ก่อนเหมือนอูดเดินข้ามทะเลทรายท่านประธานครับไม่แน่ใจจริงๆและพี่น้องประชาชนเขาก็ไม่มั่นใจผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่าพรกรที่ท่านมาวันนี้เนี่ย มันแค่เปลี่ยนจาก2563เป็น2564ปรับปรุงแก้ไขตัดแต่งเพิ่มเติมแล้วท่านก็มาบอกสภากู้ทานออกพรกกู้ไปแล้วท่านค่อยมาถามสภาพี่น้องประชาชนก็ถามเออจีรยุทธทำไมเขาไม่เข้ามาถามสภาก่อนก็เป็น,เป,นเป็นพรกกไงพระ,ะราชกําหนดคอรอมอรก็ออกไปแล้วค่อยมาบอกสภาเพราะฉะนั้นท่านประธานครับฝ่ายค้านเตือนดังๆเลยครับว่าพรกกฉบับนี้คือความฝันไร้น้ํายาเป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวัง และเป็นความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงพี่น้องประชาชนเฝ้าระวังสุขภาพของตัวเองให้อยู่ยั่งยืนถึงวันที่31มกราครับจากนั้นท่านค่อยรอดูน้ำยาของรัฐบาลชุดนี้ในการทำธุรกิจต่อไปขอพรบคุณท่านประธานครับ